เองดวงมันเนี่เห็นยหาเนี Luckily, Hence, ่พระมาหุกกันเนี่เป็นเมตตาหักถูกเก่าหักหนาเฮิรนหักคนนั้งนังากูโกกูกวบเฉิม้นหันดีเฮาหันดีเฮาผายเลิศก็ลีผายเฮาผายเป้นคนว่าผายเลยกูโกกูก้แหงอหลางถอดดุสันหมอส่วนตูเนี่ยเนพอพอทุกข์ข้าสิ่งน่นมันอยาดใดลงเขาคนไข่ยำไขหปืนก็เตเียมไข้ยำไขหกก็ปืนนันแนีะเขาไขปนทั้งทุกข์ข้าในปืนก็ไข้ปนน ผมหมกวนใจนะความมันคิดืว่าเอพาร์ตีแอ็รีความใจหัวหมอนดูเนี่ยความใจหัวมอเห็นอกเห็นใจมอหันกหันใจความมันหัวคุยเช่นสาสกอันไหนอดนพอมีอันไหนนกับสอันอันทงวานมันขหงมันหายกันเลยมันหายกันเลมันอยู่ดีแหงเมตตาอันไหนแหงอีกอะไรมันเปลี่ยนมาเนี่ยพอเปลี่ยนมาก็พงเปลี่ยนปัญหามาสีีเนี่ยก็ไม่ใจกัน